วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปลานหน้าอาคาร สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ออกหน่วยบริการตรวจสุขภาพและบริการทันตกรรมแก่ราษฎรในพื้นที่จังหวัดสกลนครและใกล้เคียง พร้อมทั้งทรงมีพระราชปฏิสันถานกับผู้ป่วย โดยทรงห่วงใยและพระราชทานยาชุดแก่ผู้ป่วยที่ทรงรับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์จำนวนสองคน ซึ่งเป็นโรคความจำเสื่อมและโรคมะเร็ง จากนั้นทอดพระเนตรการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของราษฎร ซึ่งได้ดำเนินการสนองพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้แก่ผ้าทอพื้นเมือง นำผ้าที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละท้องที่มาประยุกต์ออกลวดลายให้ทันสมัย แต่ยังคงอนุรักษ์ลวดลายดั้งเดิมไว้ เช่นผ้ากาบบัว และอัญญานาง หรือผ้าเจ้าเมือง จากกลุ่มต้นเทียนไหม จังหวัดอุบลราชธานี ผ้าสิ้นหยกไหม เงินลายดอกแก้ว ผ้าไหมแพรวา จากกลุ่มไหมสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ ที่ประยุกต์ต่อยอดผ้าแพรวา ภูมิปัญญาท้องถิ่น มาเป็นผ้าสิ้นแพรวา พร้อมคิดค้นและพัฒนาลายใหม่ ช่วยเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ ในโอกาสนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีพระราชเสาวนีย์กับเกษตรจังหวัดสกลนครความว่า
ถ้าเกิดเราทำได้จะเอาไปพัฒนาที่บ้านของเราแล้วเราสามารถปลูกข้าวทำเราสามารถทำเศรษฐกิจพอเพียงแล้วเรามีอาหารทานเรามีรายได้จากการผลผลิตที่เราปลูกนี่ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วเราไม่ต้องลำบากเวลาถือว่าเรามีงานตลอดไปมีรายได้ตลอดไปอยากให้ช่วยขยายความรู้นี้ให้กับคนรุ่นถัดๆไปจะได้รู้สึกรักบ้านแล้วก็อยากจะอยู่ที่ถิ่นฐานที่บ้านของตัวเองแล้วก็สามารถประกอบอาชีพและมีรายได้นี่คือกำลังส่งกำลังใจให้นะคะเราก็อยากจะช่วยให้ทุกคนมีรายได้ในช่วงที่ต้องตกงานในช่วงโควิดมากที่สุดเลย